สวัสดีค่ะ ภาพที่เห็นด้านหลังนะเป็นการแชทนะแชทคุยระหว่างป้าเบญจกายกับลูกค้านะคะลูกค้าท่านนี้ปกติจะสั่งของแล้วโอนเลยนะแต่ ครั้งนี้นะไม่สะดวกที่จะโอนแล้วก็ขอเก็บเป็นปลายทางแทนนะที่สำคัญนะ มันมีเรื่องมากกว่านั้นก็คือป้าเบญจกายคิดตังขาดไป 1,000 บาทนะคะน้องนะน้องผู้หญิงนะน้องรัศนีนะ ได้แชทข้อความกลับมาบอกว่าพี่นะคงไม่ใช่ราคารถแน่ๆเลยเพราะมันหายไปตั้ง 1,000 บาทเนาะป้าเบญจกายก็ตกใจนะแล้ว เขาก็เป็นห่วงนะเขาก็บอกว่า ช่วยกำชับคนงานนะหรือว่าช่วยกำชับพนักงานแพ็คว่าให้ช่วยตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าคาดว่าป้าเบญจกายนะก็จะเบอร์เพราะว่าทำงานหลายอย่างเนาะเพราะว่า น้องเกรงว่านะถ้าเกิดว่าไม่เจอน้องนะอาจจะไม่ได้ ยอด 1,000 บาทคืนก็ได้นะคะแล้วที่สำคัญนะประโยคนี้นะประทับใจมากนะกรอบด้านบนนะที่พูดว่าหนูจะต้องอยู่กับพี่อีกนานนะคำนี้แบบ ซึ้งใจนะคนที่พูดเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่เราในฐานะเจ้าของแบรนด์ป้าเบญจกายซาบซึ้งใจมากที่น้องพูดคำนี้นะคะว่าหนูยังต้องอยู่กับพี่อีกนานหมายถึงว่าเขาจะต้องสั่งสบู่ใช้อีกนานนะจะเอามาทำไมเงินแค่ 1,000 บาทนะอันนี้ป้าเบญจกายประทับใจมากแล้วก็น้องไม่สะดวกที่จะโอนเองน้องก็ให้นะคนอื่นนะ โอนให้ป้าเบญจกายแทนนะ 1,000 บาทโอนแบบพอพูดปุ๊บแล้วก็โอนปั๊บเลยนะอันนี้ป้าเบญจกายก็ต้องขอขอบคุณนะที่ลูกค้ามีความเมตตากับทางแบรนด์มากนะแล้วก็คราวหน้านะก็จะพยายามให้รัดกุมกว่านี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งค่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่กับป้าเบญจกายค่ะบ๊ายบายค่ะ